กลบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้กสูคนบมือเนี้ยคอยพามาเอาห้างเพิงพี่น้องคอยเห็นห้างเึิงครับยันดิอยู่ทางเทิงเลยพี่น้องเห็นมาพี่น้องเห็นไหมเมื่อคอยสิกลับกลองเบิ่ก่อนพี่น้องนาโด้นน้ำกันคอยสิเอาได้บอมนี่ปกติก็ห้างมันกับ่ทันิ่งๆไปได้ดอกพี่น้องไอแต่ว่าคอยอยากได้น้ำมันพี่น้องมาเอาหนามมันก่อนพี่น้องไอยดี๋ห้างอยู่นี่พี่น้องสูวงเติบอยู่เดี๋ยวคอยช่วงเบื่ง เลกกซีเมียนหางตอน,นอนเว้นพร้อมเลพี่น้องเด็หังตอน,นอนเว้นเอาแต่ห่างเพิ่มเลพี่น้องเลยเดี๋ยวคอยสตารไม้มายกล้กลคนคอยใชสิขึ้นไปไงเติมอยู่พี่น้องไ,เอาาออไงเติบอยู่อ,ยอ,อ,ยอ,อ,อุปกรณ์อกัซเมียนนี้เลยพี่น้อง กระทางกระทางคอยเอามันเอาชุดชุดเอาต่อได้พี่น้องมาใส่เอามาุ่นน้ำกันพี่น้องได้บอเดี๋ยวขอตัดไหม่มากายก่อน 다음요 <목소리> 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 Takk fyrir því að það er því að það er því að það er því. ということ ได้แต่ห่างกับลูกพี่น้องได้แต่ห่างกับลูกนามบ่มีพี่น้องเอ้ยนามบ่มีมีน้ําน้อยเดียวโอ้ไปเอาไวโพดพี่น้องถ้าเป็นเดินหาพอดีงามเลยมันก็สิมีนามอยู่เดินหาพี่น้องเลยอันนี้ไปเอาไวโพดก็ได้แต่ลูกมันลูกมันยังอ่อนดีเด้อพี่น้องนี่เอาไปหมกินพี่น้อง ไปมื่เอาพี่น้องไานี้เอาห้างเดียวนี่แหละมันแดดบ่ได้ไปหาพี่น้องเอ้แดดแห้งบ้านขอ่อยหอนกะลมลมจังน้อยพี่น้องเอ้ไปกลัาบบ้านพี่น้อง